กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องฝากจนหลอน by แอดจ่อย มาต่อจากเกมที่แล้วเลยนะที่แตกมา 18,000 ใครที่ยังไม่ได้ดูก็กลับย้อนไปดูได้นะครับ คลิปนั้นสุดจริง สุดมาก 3 นาทีรู้เรื่องอะ ก็ที่จริงอะผมควรถอนไปแล้วนะครับ แต่ เส้นทางลูกผู้ชายวะทุกท่าน ต้องไปให้สุดทางนะ ผมอยากได้ผลลัพธ์นะ เกมเนี้ยเนี่ยหน้ากระดานเกมเขาจ่ายดีมากนะ เป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบจริง scatter ก็เวลาเข้าถ้าแตกมานี่โอ้โห ไม่ต้องพูด เนี่ยฮะ ดูกันไปยาวๆนะครับเกมนี้สำคัญเลยข้อดีมันเนี่ย เข้าไว ไวมาก แต่เข้าไปแล้วจะจ่ายไหมนี่ก็ อีกเรื่องหนึ่ง ก็ถ้าใครอยากดูเกมไหนครับ คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ พวกค่ายอื่นก็ได้นะครับ พวก Pragmatic PG เอ้ย นี่ไง ผมบอกแล้วมันเข้าเร็ว ยังพูดไม่จบเลย ไป เนี่ยชนะรางวัลทั้งด้านบนและด้านล่างคูณ8ไอเนี่ยล่างจ่ายบนไม่จ่าย เนี่ย บนจ่ายล่างไม่จ่าย เนี่ย ถ้ามันจ่ายพร้อมกันนะฮะ ก็คือมันจะคูณ8เข้าไป โอ้ เนี่ย หมดคำจะพูดว่ะ รอบหมุนไม่ช่วยอะไรฮะเกมนี้ บนจ่ายล่างไม่จ่าย ล่างจ่ายบนไม่จ่าย อะไรของเองวะ โอ้ขี้แตกเลยเดี๋ยวนี้ ขอเพิ่มเบ็ดแล้วกัน เองไม่จ่ายใช่ไหม เจอเบ็ด360ค่าเองจะจุกนะ เบ็ด150ไม่จ่ายอ่ะ ไปหมุนไปยาวๆครับ 1,800 บาท 8 บาทเข้ามาให้เนาะ นะ scatter มาดีว่ะ เฮ้ย เนี่ยผมบอกแล้วมันเข้าไวจริงเกมเนี้ย มาดูครับมันจะจ่ายอีกไหม600 480ไม่ได้อะไรนะครับอย่างนี้ ทุนเรามา 18,000 เหลือ 13,000 เนี่ย โอ้รอบหมุนไม่ต้องเอามาให้ก็ได้ครับจ่ายขอแค่จ่ายอ่ะบนล่างอ่ะ2 รอบแค่นั้นพอ โอ้ ไม่ได้เลิกนะครับอย่างนี้ ต้องไปต่อ อย่าลืมนะครับทุนเรามา 18,000 นะ จากคลิปที่แล้วก็ 5,500 ที่จริง ทุนจริงๆเราจะเป็น 5,500 นะแต่ผมนับ 18,000 เลยดีกว่า 3,780 เบ็ด360 บาท 10 เท่าเองนะ10 กว่าเท่าเอง10 เท่านิดๆไม่ได้อะไรครับไปต่อครับ ใน scatter มาดีแล้ว เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตไหม ถ้ารูปมันซ้อนกันเนี่ยคือมันนับเป็นอีกแถวหนึ่งเลยนะ เนี่ยรองเท้า2คู่เงี้ย แต่หน้าเกมเขาจ่ายดีจริงครับผมยอมรับเลย คงต้องไปลุ้น free game อย่างเดียวอะ จ่ายดีแต่มัน big win หน้าเกมนี่ยากมากนะครับ ยากจริงๆเกมนี้ คือ big win เนี่ยต้องเข้า free game อย่างเดียวเลย งั้นนอกเกมนี่ไม่ได้เลยครับ ต้องลุ้นเข้าฟรีอย่างเดียว มันไม่ใช่เหมือนพวกเกมสาวถ้ำเกมอันนี้เนาะ ที่มันไหลได้อันนี้ไหลไม่ได้ครับจ่ายดอกเดียวจบจ่ายดอกเดียวจบ เอาพูดไปพูดมาเช็ดทุนจะหมดละไอเวน เฮ้ย เฮ้ย เออจ่ายหน่อย จ่ายหน่อยดีวะเอง 6,200 5,900 5,500 โอเค 2,640 ยาวไปครับคุณผู้ชม 3,060 แต่มันจ่ายแพงจริงนะไอ้พวกรูปภาพเนี่ยดูดิ ก็อย่างว่าแหละครับมันจ่ายแพงก็จริงแต่มันไม่ไหล เนี่ย 1,300 เงี้ย โอ้ผมไม่น่าห้าวเลยวะ ถอนไปแล้วก็แล้ว บ่น่าห้าวเลย โอ้1 2,000 1,600เอ้ย ปลายังมีเมตตากับเราอยู่นะ ว้าว ว้าวแล้ว2 720เหมือนกับว่าวนะครับว่าวแล้ว4อันนี้ก็เหมือนว่าวนะว่าวแล้ว5ว่าวแล้ว6 1,200โอเค เราหมุนเพิ่มมา1โอ้ผมจ่อยเลยวะอย่างนี้180หมุนสุดท้าย คูณ8มาอยู่ โอเค big win ครั้งแรกของเราเลยหรือเปล่าใช่ปะ น่าจะใช่แหละ เพิ่งเคยเห็นนะ โอเคพอใจชื้นมาหน่อยครับ 19,600ไปต่อนะครับผมต้องการผลลัพธ์จริงๆ bet ตัน 1,200ไม่ไหววะเหี้ย600ก็พอแล้ว bet 1,200น่าจะขี้แตกเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ็งจะว่าวขนาดนี้ไม่ได้จ่ายบ้าง เฮ้ย มันจะเอาแล้วเหรอ ผมร้อนแล้ววะ เออจ่ายมาหน่อยจ่ายมาหน่อย จ่ายมาหน่อย โอ้ เอ้ย ฟรีเกมเบ็ด600มา ขอคืนหน่อยแล้วกันเนี่ยคูณ8เนี้ยมันต้องมาอย่างนี้ครับ 11,200 สวยๆไป แต่อย่าลืมนะเราเบ็ด600เราหมุนมา1วายเองไปอยู่อะไรข้างหลังวะเมื่อกี้ เราหมุนมาอีก1โอ้เราหมุนไม่ช่วยอะไรจ่ายมาเถอะพี่ ไม่เท่าไหร่ครับ 8,000 1,200เราหมุนมา1ผมว่าผมเลิกดีกว่าวะ ไปต่อน่าจะ ไม่เหลือนะ หมุนสุดท้ายขอสวยๆ 1,700โอเค 26,800 บาทถ้วน เดี๋ยวผมขอปัดเศษหน่อยแล้วกัน ผมพอใจเท่านี้นะ สุดทางของผมก็คือแค่นี้แหละ <laughs> ไปต่อคงไม่ไหวไอเวน น่าจะหมด ในทีนี้มึงจ่ายดีจังเลยวะปัดเศษเนี่ย นะ ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายจะปัด นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิปเกมนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe กดถูกใจกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ